หนึ่งศูนย์สองครับ
รถบ้านหลังถนนปั้มสายครับ
เป็นโน
เป็นการวิ่งในรันที่สองนะครับ
ลิมิตราชบุรีครับ
รันแรกมาไม่ทัน
วิ่งคู่กับหมายเลขหนึ่งสองสองครับ หนึ่งสองสองนี่เป็น ใช่ดีเซลครับ
รถดับ รถดับ
ปัญหาถอยหลังไม่ได้ครับเอางี้ไปก่อนเลยไม่ต้องสนใจครับไปเองก่อนเลย มาครับมาดูครับคันนี้ครับโนลิมิตราชบุรีครับ
โนลิมิตครับ ปั้มสายหลังถนนครับ หนึ่งจุดเก้าครับ ออกไปครับ หกสิบฟุต
และดูเวลาครับ โนลิมิตราชบุรีครับ
สิบสามห้า
สามจุด
หนึ่งหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งครับคันต่อไปคู่ต่อไปครับขยับต่อเนื่องมาเลยครับ ขยับต่อเนื่องมาเลยนะครับแท็กเอหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองครับเป็นลูกเรืองไดเรกครับส่วนทางด้านแท็กบีครับหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับ หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ก็แค่ดีเซลแปดวาล์วแอนด์ เค เอส พี ครับ
โอ้ยว้าวครับว้าวแล้วว้าวอีก
คู่ต่อไปครับแท็กเอครับเป็นหมายเลข หมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับลูกเรืองไดเรกอีกหนึ่งคันครับ วิ่งคู่กับหมายเลข หนึ่งสองหก เจ็ดครับ มาดูครับช่างหนุ่มนนทบุรีครับในลำที่สองครับ จะดีกว่าเวลาสิบสองสองสองหนึ่งหรือเปล่าครับ
อ้าวยกไปแล้ว
โอ้ยกไปแล้วครับยกไปแล้วครับ ต่อไปครับเชิญครับ
สิบเจ็ดสี่กับสิบสามสามครับ
หมายเลขหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับเป็น บี เจ เลสซิ่งช็อปครับปอบนทีครับเกียงโกวังน้อย ชาญอะไรยนต์ครับวิ่งคู่กับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกครับ เป็น น็อตอูป๊อปโฮช็อปครับ เจริญดีเซลครับเกียงโกวังน้อยชาญอะไรครับ
บีแอนด์เจ Racing Shop ครับแท็ก B ครับ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกครับน็อตอูป๊อปพาวเวอร์ช็อปครับ
โอ้ยขาด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สิบสี่ศูนย์สามสอง
สิบสี่เข้าทั้ง A และ B ครับ เข้าทั้ง A และ B ครับ จาก A นะครับทีมงานช่างแมนนะครับส่วนทางด้านแห่ง
สวัสดีครับจากอู่ช่างแมนครับ
B ครับเป็นทีมงาน ช่างดมวัฒนาครับช่างดมบางไทรครับ
สองศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเก้าสามสองครับ
และดูเวลาครับ
เอ สิบสามเจ็ดห้าศูนย์ครับบีสิบสามห้าหกห้าครับ
สิบสามเจ็ดกับสิบสามห้าครับคู่ต่อไปครับต่อไปครับมาครับ หมายเลขสองหนึ่งครับอู่ลูกเรืองไดเล็กครับส่วนทางด้านแดกบีหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าครับจรัญดีเซลครับ ด้านแดกบีครับหมายเลขสองหนึ่งครับอู่ลูกเรืองไดเล็กครับ
นี่ครับจรันดีเซลครับ track A ครับ ส่วนใน track B ครับรุ่งเรืองครับอ้อกูจะบอกกูมันจน กับจรันดีเซลครับรุ่งเรืองไดเล็กครับ หนึ่งเก้าสองเจ็ด
คู่ต่อไปครับขยับเดินหน้าเลยครับคู่ต่อไปครับต่อไปขยับเดินหน้าเลยครับ
รุ่งเรืองสิบสี่เจ็ดศูนย์แปดครับสองจุดสองห้าสาม
สิบสี่เจ็ด ครับ
ส่วนใน track A ครับร้อยหกสิบร้อยห้าสิบสี่ สิบสามหนึ่งหกศูนย์
สามจุดหนึ่ง หก
มาอีกแล้วครับ
อ้าวขยับมาอยู่ลำดับที่สองเลยครับ
วัยรุ่นโบซ้าย
นะตอนนี้ครับขยับมาอยู่ลำดับที่สองเลยครับ
นี่ครับปั๊มสายเสนาครับ ส่วนใน track A ครับ ผู้สมบัติตั้มโคราชครับ หนึ่งเก้าหกแปดสองจุดศูนย์ศูนย์ห้าครับ เอ สิบสามเจ็ดหนึ่งเก้าครับ
สิบสามเจ็ด
สิบสามสี่สี่เจ็ด
หนึ่งห้ากับสิบสามสี่สี่ครับคันต่อไปคู่ต่อไปครับ
บี ร้อยห้าสี่ ร้อยหกสิบห้า มาคันนี้ครับ รถส่งบัวลอยครับ บัวลอยของหก อู่ช่างแมนครับอู่น็อต
คันนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์
เบอร์เกอรี่ครับ
เก้านะครับเป็นทีมงาน ช่างแมนของเจ็ดครับ น็อตเบเกอรี่
อันนี้ครับจากวัยรุ่นนอนเช้าครับ เจไพฑูรย์ดีเซลครับแท็ก เอ ครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
คู่ต่อไปครับขยับตามเลยครับ ขยับตามเลยครับด้านหลังครับขยับตามเลยครับน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ
เอสิบสามห้าห้าหนึ่งครับ บี สิบสามแปด
ขยับตามเลยครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บี สิบสามแปดหนึ่งสี่
เป็นโนลิมิตราชบุรีครับ แท็กเอไม่มีคนเข้าแล้วรถน่าจะหมดแล้ว ด้านแท็กบีครับ
รันสองของรอบนี้ครับการ ควอลิฟาย ครับ No Limit ราชบุรีครับ
ตอนนี้คร่าวๆน่าจะเหลืออีกไม่ถึงสิบคันแล้วนะครับในรันที่สองนะครับ น่าจะไม่เหลือเหลือนะครับเอารถเข้ามาด่วนเลยนะครับ เอารถเข้ามาด่วนเลย
หนึ่งเก้าสามเจ็ด
โนลิมิตราชบุรีครับคันนี้ครับและดูเวลาครับ
สิบสามหกแปดแปด
สิบสามจุดหก แปดแปดครับอันต่อไปครับมาเลยครับ
ร้อยหกสิบสี่